ไอ้เตียวซก
ลูกน้องหายไปไหนหมด ถึงได้มาคนเดียวแบบเนี้ย
จะมากี่คนแกก็ตายอยู่ดี
ได้ข่าวว่าคุณนายสามเนี่ยมีลูกน้องเป็นขโยงไม่ใช่เหรอ ทำไมปล่อยให้เจ้านายมาคนเดียวล่ะ
จุดพูดอยู่นี่นะ
ใช่สิ หรือฆ่าคุณนายสามไปแล้ว คนที่ลือรักมากที่สุดลือก็ยังฆ่าตายได้
ฉันไม่ได้ตั้งใจ เป็นเพราะพวกแกนะ
เสียงปืนนี่คะ
โทรแจ้งตำรวจทีนะครับ เพรา แพรเดี๋ยวอยู่กับน้ำเหนือที่นี่นะครับห้ามไปไหนนะครับเดี๋ยวผมมา
ค่ะ
มีเสียงปืนที่สุสานตระกูลเตียวครับ รีบมานะครับ ขอบคุณครับ รออยู่นี่นะอย่าเพิ่งไปไหน
ค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะคนเก่ง
อากงคะ ช่วยพวกเราทุกคนด้วยนะคะ
ขออย่าให้มีใครได้รับอันตรายเลยนะคะ
คราวนี้แกหนีไม่พ้นแน่
นี่ลือคิดจะฆ่าทุกคนในตระกูลเตียวเลยใช่ไหม
พวกตระกูลเตียวมันต้องตายทุกคน
เฮ้ย รถ
หยุด
อาเจกนั่นแหละหยุด ใจเย็นๆครับอาเจก ค่อยๆคุยกัน วางปืนก่อนนะครับอาเจก
แกไม่ต้องมานับญาติกับฉัน ฉันไม่มีญาติอีกแล้ว
ผมยังนับถืออาเจกเหมือนพ่อคนหนึ่งนะครับ อาเจกพอเลยครับ อาเจกเลิกทำผิดได้แล้ว
พวกมันน่ะผิดทำไมยายพวกมันตาย แกวางปืนลงเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้
อาเจกกำลังถลำลึกเกินไปแล้วนะครับ ต่อให้อาเจกฆ่าไปอีกกี่คนเนี่ย มันก็ไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นหรอกครับอาเจก
แกไม่ต้องมาสั่งสอนฉัน ฉันไม่สนใจฟังอะไรอีกแล้ว วันนี้ฉันจะทำลายตระกูลเตียวให้มันสิ้นซาก เพราะพวกมันทำให้ชีวิตของฉันจนตรอก
เอ้ยอายง
คุณยง คุณยง
อายง ทำใจดีๆไว้อายง
ไอ้พล ตามมันไป
เฮ้ยทำใจดีๆไว้ อายง อายง รถ
BUGABOOINTER